สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ มีแม่ควายโตดีโตงามอีกหนึ่งโตที่จะมาเปิดราคา ให้พี่น้องผู้ใดกำลังเลี้ยวหาควายไปเลี้ยงนะครับ ไป เลี้ยงอยู่ฟาร์ม
อ่า อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
อยู่คอกอยู่เฮือนครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณแม่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่หยังครับ
แม่เขียวค่ะ
แม่เขียวเนาะแม่เขียวอยู่บ้านไหนครับ
ค่ะ บ้านทรัพย์เจริญค่ะ
บ้านทรัพย์เจริญ
ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผมบ้านทรัพย์เจริญตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์
จ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดครับแม่
ศูนย์แปดสาม ห้าศูนย์แปด เจ็ดสามสองเก้า
ครับผม อ่านี่คือเบอร์โทรคุณแม่นะครับเดี๋ยวทางช่องเขาจะขึ้นให้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้จัง พี่น้องผู้ใดเห็นแล้วสนใจก็จังโทรมาหาได้ครับเด้อ แม่ควายแม่นี่ชื่อว่าจังไดแม่
แม่คุมทรัพย์จ้ะ
แม่ขุมทรัพย์
จ้ะ
ควายแม่ขุมทรัพย์นี่ อ่าสถานะตอนนี้เป็นไงครับแม่
ท้องสองเดือนนะคะ
ท้องในสองเดือนแม่นบ่
ค่ะ
ท้องกับผู้ใดครับ
ท้องกับไอ เงินโพไซจ้ะ
ท้องกับเงินโพชัย
จ้ะ
สองเดือนเนาะ
จ้ะ
อ่า สูงเท่าไหร่ครับแม่
สูงร้อยสี่สิบสามจ้ะ
ร้อยสี่สิบสาม
จ้ะรับประกันร้อยสี่สิบสองจ้ะ
ประกันให้คือร้อยสี่สิบสองบ่บ่หลุดแม่นบ่แม่
จ้ะ แมนจ้ะ
บ่หลุดร้อยสี่สิบสองเนาะ
จ้ะ
ว้าครับพี่น้องเบิ่งครับให้เบิ่งหน้าได้ครับ เบิ่งหน้า หน้ายาวครับหน้ายาววงเขาเปิดกว้างครับ เบิ่งครับ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดี
ตาแต้ม แก้มจ้ำข้ออ่องนะครับ
ๆอยู่ดีๆลูก
เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ
เล็บดีนะครับควายตัวนี้เล็บหนาดีครับ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
คำยังน้อยเพิ่งก็เลยอยากหนียังน้อยครับ
เพิ่นจะเข้าคอก
อยากเข้าคอกละ นะมีตำหนิบ่ครับแม่ควายตัวนี้
บ่ค่ะ
บ่มีตำหนิเนาะ
จ้าหางบ่หลอก
หางบ่ดอกกันบ่
จ้า
แม่ได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ได้สามในท้องนี่แหละจ้า
ตัวที่สามในท้องเนาะ
จ้า
ควายตัวนี้ได้ลูกสามตัวได้ครับพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งครับ
ยืนดีๆลูก ยืนนี่ยืนงามๆเออยืนงามๆลูกยืน
นี่ครับเบิ่งลำตัว สูงครับได้ความสูงความยาวครับตัวนี้
ยืนงามๆยืนงามๆลูก
เป็นควายสูงควายยาว เบิ่งครับ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดี
แม่ประกันตำหนิเนาะ
จ้า
คือหางบ่ดอกเนาะ
จ้า
หางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอน
ขาบ่ทกบ่ถอนจ้ะ
นมจักเต่าแม่
นมซีเต้าจ้ะ
นมซีเต่าได้ครับ
จ้ะ
ก็คือบ่มีหยังเนาะบ่มีตำหนิหยัง
บ่บ่มีตำหนิหยังจ้ะ
ประกันท้องบ่ครับ
ประกันอยู่จ้าถึงมาตรวจ คันสนใจกะคันบ่ มั่นใจก็ตรวจเอาเลยจ้า
ตรวจเอาเลยเนาะ
จ้า
ควายแม่นี่แม่ผสมจริงหรือผสมเทียมครับ
ผสมจริงค่ะ
ไปโค้มโตเลยเนาะ
แม่นค่ะ
กับเงินโพชัยเห็นบ่
จ้า
นี่ครับพี่น้องนี่คือเป็นผสมจริงกับเงินโพชัยนะครับ เราให้เบิ่งควายรอบๆโต เป็นควาย
อืมอยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
ปากใหญ่ครับเบิ่งปากใหญ่
อยู่ดีๆ
หน้ายาวเขา เขาสวยครับเขาอุ้มบาทนะครับ นี่ครับป้งเขา เขาอุ้มบาทดีครับ ขาเง่าดีครับควาย
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
นี่ครับ บาทนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่สิเปิดใบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นจ้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเนาะ
จ้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ราคานี้ต่อรองไหนบ่แม่
ต่อได้ค่ะ
ต่อรองไหนเนาะ
จ้า
ต่อรองไหนนะครับแม่เขียวเพิ่นเปิดราคามาอยู่ที่ หนึ่งแสนกับเก้าหมื่นเนาะ
อยู่ดีๆอืมอยู่ดีๆแม่นจ้า
ผสมเงินโพชัยไว้เห็นบ่แม่ ผสมเงินโพชัยของพ่อดอนนะครับ เงินโพชัยเนี่ยเป็นสาย ปานซี่พี่ครับ ไว้มันคำจังหน่อยครับก็อยากดิ่นจังหน่อยหาว่าเป็นหยัง ได้ให้เบื้องด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่คือลำโตนะครับ เป็นควายโตที่กาเบื้องแล้วเป็นควายเง่าเนาะ
ยืนตรงๆลูกยืนงามๆงามๆเออ
ควายเง่านะครับ สูงเง่า
ยืนดีๆ
นะครับควายตัวนี้คือ อ่าแม่ประกันให้ร้อยสี่สิบสองเนาะ
จ้า
ความสูงเป็นว่าร้อยสี่สิบสามเป็นประกันให้ร้อยสี่สิบสองนะครับ ท้องสองเดือนมาแม่
จ้า
ท้องสองเดือนกับเงินโพชัยเนาะ
จ้า
นี่ครับ ลูกตัวที่สามในท้องมันบ่
แม่นจ้า
นี่ครับพี่น้อง แม่ซื้อว่างไหนกับควายแม่นี่แม่
คุ้มทรัพย์จ้า
แม่ขุมทรัพย์เนาะ
แม่คุ้มทรัพย์
เชื่องอยู่แม่นบ่แม่
แม่นจ้ะ
หูอยู่เนาะ
หูนี่ล่ะจึงสิ
ควายจับได้อยู่แม่นบ่เขาใกล้ได้
จ้า จับได้
ก็เป็นหุ่น
ได้
แม่เปิดตัวเดียวนี่เนาะ
จ้าเปิดตัวเดียวจ้ะ
เปิดตัวเดียวได้ครับพี่น้อง
จ้า
อันนี้คือบ่ต้องบ่ต้องกังวลว่า เอาไปสิผสมย่ามใดสิสิ
จ้า
ขึ้นย่ามใดเนาะเพราะว่าควายท้องอยู่แล้ว
จ้า จ้า
ผสมให้อยู่แล้ว นี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องตา ก็เป็นควายเป็นหนาตัวแม่ครับควายหนาเงาวงเขาดี เป็นเขาอุ้มบาทครับ ให้เบิ้งเล็บครับ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆยืนตรงๆลูกยืนตรงๆ
เบิ้งคลิปเล็บ เล็บหนาครับเล็บหนาดีอยู่
ยืนตรงๆ
เล็บใหญ่เล็บหนาครับ
อืม
มาถ่ายตอนค่ำ ที่ราคา
อยู่ดีๆลูก
แสนเก้านะแม่เนาะ
จ้าแสนเก้า
แสนเก้าหมื่นต่อรองได้เนาะ
จ้า
ต่อรองได้ครับหนึ่งแสนกับเก้าหมื่นบาท
อยู่ดีๆ
เบิ่งครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
โอ้พี่น้องมีโอกาสก็จังโทรหาเพิ่นครับเบอร์โทรใต้คลิป หรือว่าจะมาชมโตเนาะ
จ้าส้มโตก็ได้
หรือว่าสิมาชมโตได้
จ้า
เอาข่าวๆซ้ำนี้ซะก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
เอาแม่ขอบคุณหลายๆได้แม่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ